วันนี้เสนอตอนพรสวรรค์ของจ้อย ดาวเมโลดี้ครับ
มีรายงานว่าขณะนี้ดาวเนปจูนกำลังประสบปัญหาการขาดแคลนอาหารอย่างมาก ทางดาวเมโลดี้ของเราจึงจัดส่งอาหารเพื่อให้การช่วยเหลือเบื้องต้นเรียบร้อยแล้ว จบข่าว
อืมดีจังเลยนะ การได้ช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ย
ใช่ แต่มิมี่ว่ายังมีดาวอีกหลายดวงนะ ที่ยังมีปัญหาแบบนี้อยู่อ่ะ
ถ้าเราช่วยเหลือทุกคนให้มีความสุขได้ก็ดีสินะ ก็ไม่เห็นจะยากเลย ใครเดือดร้อนเราก็ไปช่วยเขาสิ
ถ้างั้นเราตั้งกลุ่มเพื่อช่วยเหลือคนอื่นกันดีไหม
ฉันเห็นด้วยกับรอล่านะ เพราะเราจะได้ช่วยเหลือคนอื่นอย่างเต็มที่ไง
แล้วเราจะตั้งชื่อกลุ่มว่าอะไรล่ะ
อืม อืม อ๋อกลุ่มสู้เพื่อฝันดีมาก
สู้เพื่อฝัน ไม่เลวไม่เลวทุกคนเห็นด้วยหรือเปล่าล่ะครับ
อืมเห็นด้วย
เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย
เร มิมี่รู้สึกว่าดาวโลกอ่ะมีสีแปลกๆไปนะ เรคิดเหมือนมิมี่ไหมอ่ะ
อืม จริงด้วยนะ ฉันว่าดาวโลกน่ะต้องกำลังเดือดร้อนแน่ๆเลยอ่ะ
อืมถ้าอย่างนั้นน่ะพรุ่งนี้เราไปดูดาวโลกกันดีกว่าจะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ตกลงพรุ่งนี้นะเราเดินทางไปดาวโลกกันเลย
กรุงเทพมหานครนะครับ
ที่ประสบปัญหาเรื่องความยากจนอยู่อีกอะ
มิมี่ว่าต้องมีเด็กที่ลำบากแบบนี้อีกเยอะเลยล่ะ มีหน้าล่ะ ดาวโลกก็ถึงได้หม่นหมองไปอ่ะ
เราจะต้องหาทางช่วยเหลือเด็กเหล่านี้แล้วล่ะ ถ้างั้นเรากลับไปติดต่อเพื่อนๆบนดาวเมโลดี้นะ เพื่อหาทางช่วยกันแก้ไขดีกว่า
อืม จ้า งั้นเรารีบไปกันเถอะ
อืม วันนี้นะ ฉันกับมิมี่ออกไปสำรวจพื้นที่ส่วนหนึ่งบนดาวโลกมาแล้วนะ ฉันคิดว่าเราต้องรีบทำการช่วยเหลือโดยเร็วที่สุดเลย
ได้ แต่ฉันว่านะพวกเธออยู่ที่นั่นนะอาจเป็นผลเสียนะ เพราะว่าพวกเรานะไม่ใช่คนบนดาวโลก ฉันกลัวว่าจะมีปัญหาตามมาน่ะ
ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวฉันกับมิมี่นะหาทางแก้ไขเรื่องนั้นเองนะ แล้วก็จะติดต่อกลับไปอีกทีนึง
จริงของทีน่านะเร เราอยู่ที่นี่ไม่ได้หรอก
อืม ถ้าอย่างนั้นนะ เราต้องหาใครมาทำงานแทนเราแล้วล่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยอดไปเลยเร คราวนี้เราก็มีคนทำงานแทนเราแล้ว
อืมใช่ ต่อไปนี้นะ ภารกิจต่างๆบนดาวโลกน่ะ เราขอมอบหมายให้เป็นหน้าที่ของพวกเธอนะ
ถ้ามีปัญหาอะไรก็ติดต่อกลับไปที่ดาวเมโลดี้ได้ตลอดเวลาเลยนะจ๊ะ
ฝากดูแลทางนี้ด้วยแล้วกันนะ อ่ะ เราออกไปทำงานกันเลยดีกว่านะ
อืม
นี่นี่นี่ใส่ลงไปในนี้เลยนะอย่ามาแย่งของเขา
นี่ มัน ของฉันนะ
มีน เราเข้าไปคุยกับน้องคนนั้นดีกว่า
ได้จ้า
ทำไมมานั่งอยู่คนเดียววะไม่ไปเล่นกับเพื่อนๆเหรอครับ
น้องชื่ออะไรคะ มีเรื่องกลุ้มใจใช่ไหมเล่าให้พวกพี่ฟังได้นะ บางทีพี่อาจช่วยน้องได้
เออกลุ้มใจอะไรก็บอกเขาไปสิ จะเก็บเอาไว้ทำไมก็ไม่รู้อะฮะ
อ่าฮะเออนายนายพูดได้ด้วยเหรอ
ฮะก็แง่สิ เราชื่อลมกรดนะ นายแล้วชื่ออะไรอะ
เออเราชื่อจอยอะ
นี่ พี่นะชื่อรามนะ
พี่ชื่อมีนค่ะ พวกพี่ขอนั่งด้วยคนนะคะ
อ๋อ เออเออเออฮะ
เอ้า มีเรื่องกลุ้มใจอะไรเหรอ ท่าทางไม่ค่อยจะสบายใจเลยนะ
เออครับผมกำลังกลุ้มใจอะผมอะไม่มีเงินไปจ่ายค่าเทอมเพราะบ้านผมค่อนข้างยากจนน่ะ
อืม
เงินจะกินข้าวไปวันๆก็ยังไม่มีเลยฮะเฮ้ย
อ๋อเหรอ อืมอืมอ๋อจ้อย ภาพเนี้ยจ้อยวาดเองเหรอ
อ๋อครับผมผมวาดเองอะ
อ๋อ ฝีมือเยี่ยมมากๆเลย
อ๋อถ้าไปขายนะคงได้หลายบาทเลย
อ๋อ
เนี่ยเอาอย่างนี้มา จ้อยนะลองไปรับจ้างวาดภาพเหมือนดูดีมาก พี่ว่าต้องขายได้แน่นอนเลยล่ะ
โอ้แล้วจะได้เงินจริงๆเหรอครับ
อืมนี่ไปไปลองดูกัน
อ๋อ เสร็จแล้วครับ อ๋อน้องนี่ฝีมือดีจริงๆเลยนะพี่ว่าน้องต้องอนาคตไกลแน่ๆเลย เอานี่ค่าวาดภาพนะขอบใจมากนะวันหลังพี่จะมาอุดหนุนใหม่ เออขอบคุณครับนาย อ๋อ ฮะ หือ
เห็นมาจอย พี่ว่าแล้วแล้วมันต้องไปได้สวยไงถ้าเรามีความสามารถแล้วก็แสดงศักยภาพของตัวเราออกมา ปัญหาที่ผ่านเข้ามามันก็เป็นเรื่องที่เราข้ามไปได้สบายมากเลย
เอ่อขอบคุณพี่รามมากนะครับต่อไปผมคงมีรายได้ไปช่วยเหลือครอบครัวได้อีกทางหนึ่งแล้วล่ะครับตอนนี้ เรื่องค่าเทอมมันเรื่องเล็กแล้วล่ะครับ
<laughs> ดีมากจ้า ขอให้พยายามต่อไปนะจ้อย พวกพี่จะเป็นกำลังใจให้จ้า
อ๋อ
จอย นายเยี่ยมมากเลย
น้องๆครับอย่าลืมนะครับว่าเรามีปัญหาต้องใช้สติในการแก้ปัญหาและอย่ามองข้ามพรสวรรค์ของตัวเองนะครับ